ต้องไปโรงพยาบาลหมอใช้กล้องส่งเข้าไปแล้วก็ดูดออกโอ้โหทรมาน ชื่อนิทัศน์ตันประมวลครับ เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นหลายปีแล้วตั้งแต่ปี58เนี่ย มัน เมื่อก่อนเนี่ยมันเลือดออกใส่สายอ่ะใส่สายเยี่ยว ก็ ตอนนั้นมันพอเริ่มเป็นนี่มันเลือดเริ่มออกอ่ะ มันเลือดมันแข็งตัว มันต้องไปดูดออกอ่ะ ต้องไปโรงพยาบาลหมอใช้กล้องส่งเข้าไปแล้วก็ดูดออกอ่ะโอ้โหทรมาน ปวดหมดเลย มันเยี่ยวไม่ออกนี่มันเลือดมันแข็งตัวมันทรมาน มันทรนทุรายนี่เหมือนเราจะเยี่ยวก็ไม่ออก แต่ตอนนี้ ไม่ต้องดูดแล้วกินยานี้ได้เนี่ยกินพลูคาวเนี่ยกินมา 6-7 เดือนแล้วเมื่อก่อนนี้แบบว่าเยี่ยวมาเลือดออกเดี๋ยวกินก็ไป 6-7 เดือนก็ยังชั่วแล้ว หายเลย กินข้าวกินอาหารได้ปกติ มันไม่เพลียด้วยกินข้าวอะไรได้เยอะแต่เมื่อก่อนมันเลือดออกอ่ะยังไงนี่ทานยานี้ไปก็เลือดมันหยุดอันนี้กินเข้าไปก็ยังชั่วแล้วกินมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนน่ะ เป็นต่อมลูกหมากถ้าเยี่ยวไม่ออกนี่อันตรายเลย นี่ผมก็แนะนำไปหลายคนแล้วที่ว่าคนที่ว่าเป็นต่อมลูกหมากเยี่ยวออกเลือดเนี่ยกินเข้าไปมันก็ยังชั่วอยากบอกทุกๆคนว่ากินพลูคาวเนี่ยดีแล้วก็จะได้ประทังชีวิตเราได้